วาง3 โมงนี่แหละวางเพิ่นสินอนนี่แหละ มีแต่ชุดน่ารักบ่ล่ะ ยายเบิ่งยายก็ว่าสั่งมาเมืองก่อนนี่ชุดนี้ดีเนาะหนูเนาะชุดนอนเนาะ
ชุดนอนเอาอีกนะ
เออเดี๋ยวแม่สั่งอีกแม่สั่งมาเมืองก่อนว่ามันแบบใดนี่น่ารักเนี่ยผ้าดีเนี่ย เดี๋ยวแม่สั่งอีก
หน่อยก็นี่บ่
ซ้ำนี่ละลูก ซ้ำนี่ละพอดี ชุดนู้นนี่ชุดเล่นนี่ชุดใส่ยูเฮียนเนี่ยชุดใส่ยูเฮียนนี่ มีอีกชุดใส่เที่ยวก็มีสวยงามมากอันแต่อันนี้นี่ อันนี้เก็บไว้เนาะลูกเนาะใส่ว่าท่านใดมันต้องใส่อยู่คอพี่ คุณนะ
ใส่คอ
แต่มันงามเด้
ยาวลงทางหลัง
โอ้ยมันใหญ่อะยาย
พูดน่าเสียได้นี่เสียพูดนะเราจะโตเราจะโต
ซ้ำยุจินคุณเนี่ย
ตัวเองหาชุดนั้นให้เขาหน่อยสิชุดที่ พ่อแม่ลูกอ่ะ
มันอยู่ในนั่นแหละ
อันนี้กับท่านใดเนาะ
เขาอยากรู้ว่าลูกใส่ได้หรือยัง
คุยอะไรครับ
เพราะว่าต้องใส่ท้ายให้เขา
คุยอะไรครับ
ไปซักเลยไปซักเลย เด็กได้ชุดเยอะแยะแล้ว
เห็นอยู่หันติวะ
มืออื่นก็สิมาวางขันมาพร้อมกันสิวางซิปสุดนี่แหละลูก
ค่ะลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คาโลยิ้มหล่อเลยค่ะ ยิ้มหล่อๆเลยค่ะ
ลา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 
กับว่าท่านนี่
ลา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 
ว่าหนูตัว
นี่ต้นน้อย
ลาลาลา
อันนู้นนี่กันฮัด สุดนี่กันฮัดขา
ลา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 
สุดนอน
ลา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 
น้องสุดบ่ได้
ลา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 
จุดนี้อยากซื้อ
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 เดี๋ยว ตึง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 ยา ลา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  เฮ้ เฮ้ทำไมเด็กน่ารักจังเลย
คาโลอยู่ไหนคาโลอยู่โอ้ย โอ้ย อ่ะ โดนจับ เออใส่ว่าการ์ด
เอาการ์ดมาเล่นดีกว่าเด็กอยากดูการ์ด เด็กอยากดูการ์ดใช่ไหม น้องจะ6 เดือนแล้วค่ะ อีกวันที่27อ่ะ6 เดือน ใช่ ใช่ ใช่ไหมเด็ก คาโลอยู่ไหนคาโลอยู่ไหน อยู่นี่ครับไปตบมือไปไปไปเร็ว ตบมือแปะแปะแปะ ตบมือแปะแปะแปะตึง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 ตบมือแปะแปะแปะไปตบมือแปะแปะแปะ
ตบมือแปะแปะ นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราได้แต่แล้ว ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บตัวผู้ร้องกับจุกกูจุกกู
อ่ะนั่งเล่นกัน
จริงจังเลยจังเลยทุกวันนี้
อันนี้ไป
เล่นนี่ไงอะไรบ้างเนี่ยเต็มไปหมดเลยเด็ก ว้าวว้าว ว้าว
อันนี้อะไรเหรอ
ว้าว ว้าวนี่นะเสือ เสือ นี่กระต่าย อันนี้ม้า นี่ม้านะ นี่อะไรนี่จิงโจ้ แมวน้ำ เนี่ยสุนัข เนี่ย
ตั้งใจเรียนเด้
เม น
ทุกคน
เมนครับเมน
ตั้งใจเรียนมาก
นี่อะไรหอยทากครับหอยทากใช่
อันนี้ไงเด็กหมีเนี่ย
วัว ถ้าเอาอันเนี้ยมากางให้เขาจะดีใจเป็นพิเศษเขาสิแบบ
แพนด้า
ใช่ไหมครับแต่คาโลชอบครับพี่ๆสัตว์เต็มไปหมดเลยครับ โอ้ วัว วัว โอ้ยโอ้ย นี่อะไรเนี่ยลา donkey donkey จิงโจ้จิงโจ้
ถ้วยเขาเพิ่นบ่
นั่งยังไม่แข็งเลยค่ะทุกคน
นี่แม่นบ่นี่
ลูกกวาง อันปาก้า นี่ไงเสือชีต้า นี่ตั๊กกะแตนเย่
นั่งเองได้ยังไม่แข็งค่ะพี่
นั่งได้แล้ว อ่ะนั่ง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 
ก็ได้แต่ว่าแบบเนี่ยยังโยกเยกอยู่ เนี่ยต้องพยุงต้องแบบ อันนี้เอา
ใช่ไอมีอะไรบ้าง นี่ผลไม้ครับเนี่ยทับทิมเนี่ยกีวี เนี่ย
ต้องคอยระวัง
ไหนลูกเจี๊ยบเจี๊ยบไหนลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบครับ
ออมแซ่บแซ่บอีกแล้วสู
มากหลายเด้นี่แม่
เพนกวิน
มักสะแบบนี้
เพนกวินครับ
<laughs> มักสะแบบนี้มันหลายมันบ่ลูก
เดี๋ยวเลี้ยวเบิ้งอันนั่นอันนี้เนี่ยนี่แม่ไก่เนี่ย แม่ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยกเจี๊ยกแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ย
ว้ายมีม้าลายด้วย
เลี้ยวเบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้เขาจับบันไดว่าเขาก็สิเลี้ยวเบิ่ง
เออ มัก
เนี่ย
มักสะจังซี่บ่ลูก
กระต่ายกระต่ายนะ
เอานี่หมูอุดอุด
ไหนหมูอุดอุดอยู่ไหนนะ
นี่หมูอุดอุด
เนี่ยหมูนี่ไงฮัลโหลอูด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 หมูอูดอูดอูด เหมือนคาโลเลย ฮัลโหล
นี่ลิงนี่ลิงตัวนี้มันขี้เหร่มากเลยลูก มันดำหน้าแหลมแหลมดำดำว้ายขี้เหร่เนาะ เพื่อน
มีสะการให้นางเบิงเนี่ยเบิ
อุ้ยจะสังแต่สู
อันพี่บอลไปน้ำบลูกมาแล้ว
นางโดน อยู่ได้โดน
เออเรากลับกันตอนใดปะเนี่ย
ทุ่ม2 ทุ่ม
บ่ โอ้ยขนาดบ่ไปงานกันก็สิว่ามันกินหมูกระทะให้ผู้จัดการเป็นเจ้าภาพแล้ว
เออ ถือเลขลายมันนั่นน่ะเนาะฮัลโหลเนาะ
แม่น ลื่นคว่ำเว้ย
ป้าบอลลูนถือเลขเยอะอะคาโลเป็นแสนเลยอ่ะยี่แม่ก็ถูก20,000นะคาโลจะเอาอะไรบอกป้าบอลลูนนะ
เออเอาอะไรลูกเอาอะไรบอกเลย
สิมัน
ลูกไป
คงได้สิห่วงลิ้นกับสินัง
อันลื่นอาจารย์เว้ยเพิ่นเลยได้แสนกว่าเพิ่นเอาเจ็ดใส่
ว้าว ว้าว
รักลูกจังเลย
บอกว่าให้ซื้อ050ยังได้ไปเอาเจ็ดใส่
มาลาย
จังได้ได้สามตัวจ้อยปลาบอลลูนน่ะ
กระต่าย มาลายกระต่ายมาลายกระต่าย
โทรมาจังซั่น
มาลายไหนมาลายอ่ะมาลาย
แม่ออกอีหลี ออกอีหลีออกตัวใด
มาลาย มาลาย
05เออออก 05
เย้
เก่งมาก
ใครอยู่
เก่งเก่งเก่งเก่
เก่งมากเก่งมาก
จับถึงตัวเลยติ
ง
ใช
เออเก่ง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 ว่าแม่นฟุกแล้วถึกดูปะเนี่ย
่เก่งครับ เย้ๆตบมือครับตบมือตบมือ
บ่ได้ฟุกแล้วถึกดูปะเนี่ย
เอาใหม่สิลูกเอาใหม่สิ เอาใหม่สิ
บางเถื่อก็จับบ่ถือเลยต้องเอาแบบสีตางๆกันหน่อยนึงเขาถึงจะ
ดูใหม่ก่อ่น
อันเนี้ย
ไก่ไก่
ฮัลโหลอะ
ลูกไก่กับแม่ไก่
อันนี้แม่ไก่ ลูกเจี๊ยบแม่ไก่ ลูกเจี๊ยบแม่ไก่ ไหนลูกเจี๊ยบอะ ลูกเจี๊ยบ
เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ว้ายถือ
เย้เก่งเก่งเก่
จับโดนลูกเจี๊ยบมีลูกเจี๊ยบจริงๆด้วยแม่ไก่กับลูกเจี๊ยบเก่งจังเล
ง shake hand shake hand high five high five high five
ย ว่าเป็น ฟุกเด้แม่ว่า
high five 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 five
เดี๋ยวตั้งหันหน้าทางนี้บ่แสงจังเขา
มันถือดูไหม มันถือตลอดไหม
ซ้ายอ่ะ
เอาอะไรอีกป้าแป้ง เอาอะไรอีกเอาที่มันสีต่างๆกันนะค่ะเราจะได้จำได้ เอาสีแตกต่าง
ไอ้นะ
มาอ่ะ โรนี่ อันนี้ วัว กระต่ายวัว กระต่ายวัว กระต่ายไหนวัวอยู่ไหน วัวอยู่ไหน ไหนวัวน่ะ
ไหนวัวลูก
วัว วัว เย้ เก่งเก่งเก่งเก้่ง
ถูกอีกแล วนี่วัว
คิวอยู่เพราะ ตอนแรกก็สิงงแท้อันนี้บ่ว่า
เอาบัดนี้ลองเอาอันเอาที่ท้ายไปทางขวามึงเด้อบัดนี้ทางขวาแปลงมึงเด้อ
เนาะ
สิถือกว่า
ฮัลโหลเนี่ย
อะไรลูก
สุนัข เม่น สุนัข เม่น สุนัข เม่นอันไหนเม่นเม่น
อ้าวจับถึก เอาถึกเม่นอ้าว
เย้ เก่งเก่งเก
ขนาดเปลี่ยนทางเม่นจริงๆด้วยถูกด้วยครับโอ้
่ง
เออ
ถือจ้ะ เก่ง
พาแบบดูตลอดไงทุกคน
เม่นจริงๆด้วย
เอาใหม่เลยเอาใหม่เอาใหม่
เก่งจังเลยลูก 3 ครั้งแล้วนะ
เด็กน้อยเขาสิจำไว้ นะ
เก่ง3 ครั้งแล้วนะลูก เอาแมวเหมียว
แต่ถ้าต้องแบบถ้าให้ดูแล้วเขาไม่ตั้งใจดูนะคือเขาไม่ได้อยากเล่นแล้วแต่ถ้าเขาแบบบอกว่าเบิงสิถ้าเขาเบิงแสดงว่าเขาสนใจอยู่ฮัลโหลนี่ฮัลโหลนี่ เอียงนะ
เหมียว
แมวลา แมว ลา น่ะฮัลโหลนี่หันมาดูป้าก่อน
เบื่อแล้ว
<laughs> นี่
พี่
ถ้าสมมติว่าบ่เบิงเนี่ยคือพอได้เลย
เอ
ลา
อ
แมวลา แมว
เนี่ย
ลานี่บ่สนใจแล้วอันเนี้ยแมวแมวเหมียวเมียว
ตด ว้ายอย่าบอกนะ
เมียว น่ะ
แมวเหมียวอันไหนลูก
แมว ผิดแล
ผิดแล
้วเนี่ย้ถ้าสมมติว่าเขาไม่ตั้งใจดูอ่ะเขาจะไม่แบบคือแบบถ้าสมมติว่าเขาสนใจอย่างอื่นแล้วปือบอกเขาสิบ่รู้เลยว่าอีหยัง
ว
เออว่าพอแล้วอย่างเงี้ย
เฮ็ดโอโลเอเลอันตื่นมาหัวเปียกเบิด
ไหนนะ
ฮ้อน
อืม
โอ้ย บ่ทันได้ลงตัดแล้วคลิป
ไหนอันนี้อะไรนะ
กินข้าวมื้อเช้า
ทำอะไร ทำทำไม
นั่นน่ะ
ฮะ
นั่นน่ะ
ลุกขึ้น
โอ้ย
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 อันนี้การคือว่าจังซั่นลูกคือว่าโอ้ยจังซั่น
ไม่เอาเด็ก
หัวสิโปะ
โอ้ยว่าซั่นว่า
โอ้ย
ลุกขึ้น
ถ่ายอยู่ใส่วะ เช็ดน้ำลาย
คือโอ้ยจังซั่นว่า
แม่บอกแล้วปอกบักแตงว่าให้หนูเนี่ยหนูสิตำแตง
แตงกวาบ่
แมน
ตึงตือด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 ึงบอกกับฉันได้ไหมว่ามัน
มันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ ไม่ชอบเหมือนไอ้มนแคนใช่ไหมฮะ
เอายืน อยากยืน ตึง
เป็นเกียรติหลายที่อ้ายได้อกหักเป็นเกียรติคักที่เคยหักกัน
ตึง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 เร็วตึงตึง
อ่ะเต้นเลยตึงตึงตึงตะตึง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 ตะตึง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 ตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึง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 ตะตึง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 
ทุกคน
ปวดแขนก็อย่างนี้เต้นนะ อันนี้ตึงตึงตึงตะตึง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 ตะตึงตึง
ทำไมเด็กโดดเป็นอ่ะฮะ
อืม อืม
คิดถึงป้าไหมป้ามินนี่ถามคิดถึงป้ามินนี่ไหม
ป้ามินนี่
บอกว่ามินนี่อ่ะป้าบอลลูนอ่ะถือเลข100,000เร็วป้าบอลลูนถือเลขดาว100,000บอกป้ามินนี่ อ๋อหยิบตีนเจ้าของ
คุณอ่ะคุณอ่ะ
วัวอันนี้วัว
วัว อืม
ปุ้งเลยตึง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 สูงขึ้นไปตาสังเถอะ
ขั้นเขียว
อ้าวดูดนิ้วหิวนมด้วยนี่
ย่า
แป้งมันก็ต้องปอกลูกเพราะว่าแม่ซื้อบักแตงญี่ปุ่นมาแตงกวาญี่ปุ่นสับเลย เปลือกมันอ่อน
แป้งเอาคืนให้นะ เด็กเราเล่นละ
ยายจะสั่งชุดนอนแบบนั้นให้ลูกอีกนะ เนอะ เอาอีกกี่ชุดดีเอา
นมนี่กินแต่ของแม่
ว่างเงินสินอนว่าง3 โมง
บอก
3 โมงกว่า
เอาอีกไหม
3 โมงกว่าลูกกินได้อยู่
ไม่เขาหิวอีกไหมมันจะพอไหมแม่
กิน3 โมงกว่าได้หนึ่งกินเหลือไปนี่เพราะว่าทั้งกินข้าว
เมิดก้อนป้าสิเปะ
กินข้าวกับแป้เมิดอยากนอนจังสิละเนาะ กินไป <laughs> กันเลยเศร้าก่อนนะ ทั้งกินทั้งนอนเลยเศร้าก่อนเลยไปเซ็ตนายเลยไป
พี่สาวพี่ชายไปไหนคืออย่าง กินง่ายเลี้ยงง่ายแต่ตอนนี้ตดค่ะ ตดทำไมเด็กตดอะลูก
บัดนี้พ่อสินอนบัดนี้อยากกินนมอีกบัดนี้ป้าทั้งกินข้าวทั้งกินนมบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้มันสิไข้ขึ้นไข้ขึ้นปานหยังนี่บัดนี้ ข้าวก็กินสินอนก็สิกินนม
เมื่อคืนนอนจากโมง หลับจากโมง
แป้งลงมาอีกก็โดนเติบเด้
กินนมเหมือนจัง
เป็น 20 นาทีพุ่นล่ะแม่ว่า
ว้าวสิ
ตอนนี้หนัก50ค่ะเอาลูกขึ้นเอาตึง
แต่ว่าไห้เด้เพิ่นก็พลิกไปพลิกมาของเพิ่นน่ะ
จึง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 
โอ้ยจะโดดยอดเนาะ
จึงจะจึง
โดดเองได้เดียวนี่
จึงจะตึง
มีวิตามินนะลูกนมขวดเนี้ย ยายใส่วิตามิน
โอ้ ยเนาะ
ไอ้สีเหลืองตีน
ปุ่นปุ่น
ตึงตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง ตึงตะตึงตึง
เด็ก มันไม่ใช่โซฟา มันโดดไม่ได้ลูก
เออ
แม่คันแค้วลูกที่สุดใน8โลกเลยรู้ไหม
นั่นน่ะเห็นว่าคันซันตะคอร์ดนั่นกะสิอมแต่หัวจุกนั่นน่ะ
ไปเอาออกสิ นี่ไงแกออกได้
แกออกได้อยู่บ่
แกเลยเป็นกาวเฉย โอ้ยสูเด็กน้อย แอบเหมือนแม่ตอนไม่สันใช่ค่ะเหมือนหนูค่ะถ้าตอนที่หนูไม่ได้ทำจมูกคือเหมือนหนูเลย เหมือนหนูเลยเหมือนแม่เลยเหรอเนี่ยถ้าไม่ทำจมูก
เอาลูกตอนน้อยๆอันไปใส่ชุดว่ายน้ำยืนอยู่อันสวนสยามมาเมืองติล่ะคือค่ะ
เหมือนเยอะคาโลชัดๆเลยใช่ไหม
ขาเป็นป่องเป็นป่องแขนเป็นป่องแก้มหยุด9 เดือนนั่นแหละตอนนั้น9 เดือนกว่า
ตึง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 อีกกว่าแล้วโอ้ย5 เดือนเองค่ะ5 เดือนเองครับผมยังไม่ถึงปีกาแต่ว่าผมนะ
5 วันครับ
ทำตัวเหมือนผมโตเฉย
ๆเฮ้ยยังแย่
ใช่ผมทำตัวเหมือนผมโต ใช่ไหมเด็ก ใช่
ขอลงคลิปนี้
ผมว่าทำตัวเหมือนผมคุยได้คุยเป็น แต่จริงผมยังไม่มีฟัน ใช่ไหม
ลงแล้ว
อยากคุยแล้ว
หนูลงแล้วคลิปนี้ เห็นไป
เห็นแล้ว
บดีเอาคลิปนอนกัน
หน้า
กินทั้งนอน
น่ารักเหมือนแม่เลย
เอาก็หนูไม่กินอ่ะ
เอาน้องไม่กิน น่ารักมากลูก เหมือนกะโลเหมือนกาย กะโลเหมือนกายเนี่ยพี่
อารมณ์ดีจังเลยครับ
อารมณ์ดีที่สุด ตื่นมากับยุ่งสิล่ะ ตื่นมากับเว้าจะเว้าหยังพอก็แม่รับกับเว้าอยู่ผู้เดียว สิลงไปให้ได้ไหมแอวลงจมลง
เออ
อย่างล่ะ เออ ของเล่นลูกไปไหนหมดอีพวกให้ลูกจับอ่ะมีไหม
อยู่
บอได้ล่าง
แอร์เหรอ น่ารักเลี้ยงง่ายมาก ยุ่งสิล่ะทุกคน เฮ้ยกกลกเกกยุ่งจังสิ
เอามือขึ้นอย่างนอนคักๆกันคือว่าสิหลับแต่นอนพลิกไปพลิกมาของเพิ่นอยู่หั่นล่ะ
ลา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  น้องกินข้าวแล้วค่ะข้าวปั่น
แซ่บแซ่บหนู เพราะว่ามันกินดีเลย เมื่อเช้าแม่ซิมนะ แซ่บค่ะ
ลาลา คุณน่ะโอ้ยเนาะจะยิ้มหยังดอก ยิ้มอะไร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  คุยเก่งมากใช่ค่ะ ไม่มีที่เลี้ยงค่ะ เลี้ยงกันเอง โอ้ย
เลือกวัดเดียวคอรอเนี่ย
คาโลอยู่ไหนคาโลอยู่ไหน อยู่นี่ครับไปอยู่นี่ครับเร็วเด็กคาโลอยู่ไหนละคาโลอยู่ไหน อยู่นี่ครับตึงตึงอยู่นี่ครับ เดี๋ยวโลล่างเดี๋ยวโลกลับมาล่าง คาโลอยู่ไหนคาโลอยู่ไหนอยู่นี่ครับตึงอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับว่าอะไร ว่าอะไร ว่า ตึงตือดึงตือดึงตือดือตือดือตือดึงคาโลกินข้าวแล้วค่ะ ตบมือแปะแปะแปะตบมือแปะแปะแปะตบมือแปะแปะแปะ โอ้ยเนาะจะมันอารมณ์ดีอารมณ์ดีเกินเหตุเกินชาวบ้านชาวเมือง
เห็นว่าได้เลยอันดูดน้ำดิ
เด็กรู้เหรอมันคืออะไร เด็กรู้เหรอมันคืออะไร มันคืออะไรลูก มันคืออะไร กินกี่มื้อกินมื้อเดียวอยู่ค่ะ เพิ่งหัดกิน
ยาลูกลูก
อยากกินน้ำไหมแม่ อยากกินน้ำน้ำระวังไห้กินเด้อ
แต่รู้นะว่าให้กินของเขาว่า
เด็กกินไม่ได้นะ
ก็บ่ให้กิน
ไม่ใช่ของเด็กนะ ของเด็กกินได้แค่นม
บ่ให้กิน
ลูกใครเนี่ย ลูกใคร
เขาว่ากินบ่ได้ก็บ่ให้
แกะออกไหม
มันดึงบ่ได้กูดึงแล้วมันแน่นอยู่ด้วย
เลี้ยงง่ายค่ะ โอ้ โอ้เมื่อคืนน้องตื่นกี่โมง ตี 1แล้วก็ตี 5:30เลย ตี 1แล้วก็ตี 5:30เลยใช่ไหม ตื่นสองรอบ ตื่นมากินนมแล้วก็หลับต่อ ใช่ไหม ตื่นมากินนมแล้วก็หลับต่อตื่นมากินนมแล้วก็หลับต่อ อะไรโอ้โห
ดึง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 
อะไรอะลูก ฮะ แม่จับลูกหน่อยไหม
แม่ว่าจับให้ยืนแม่จับกันจับปุ๊บนี่คันเขาโดดแม่ก็สิหาทางไม่เปลี่ยนแล้ว เพราะว่าโตหนักแล้วมันสะเทือนแม่ไง
มันจะฟัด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 น้องเนี่ยฟัดฟัดน้อง
นี่อันเป่าเป่าบองนี่เพิ่นว่าหัวอากอาก
เออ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 
ฮัลโหลอย่าอมมือ
โอ้ยผมยาวมาหนีคนไม่ได้สิคิดว่าเป็นผู้หญิงเด้อ
เออใช่ ใช่เลยนะเด็กนะ
เออ
ใช่เลยนะเด็ก
น้องนั่งยังคะนั่งแล้วค่ะแต่ว่ายังแบบ
นั่งบ่แข็ง
ยังโยกโยกเยกเยกอยู่ยังไม่แข็ง กินน้ำอะไรคะกินน้ำเวลากินข้าวเฉยๆนะ
โอ้ย
โอ้ยจะเป็น โอ้ยทุกคนว่าเอาเด็กน้อยเด้อเนี่ยมาเอาเด็กน้อยมาเอาเด็กน้อยไปแน
เอิ้น่ น่ะแก้ม
มาเอาเด็กน้อยไปแน่ เฮ็ดโคโลคิเลอยู่โอ
แป้งแล้วเราได้ลูกไปตำเลย้
ยโอ้ยเบิ่งในล่ะปิ้นทางก็จะแม่นจังใด
แม่ก็ออมแล้ว เขาก็สุกแล้วมั้ง
ฮะมันเป็นจะได้
เฮ้ย
แขนน้องจะใหญ่กว่าแขนแม่แล้ว
<laughs> เป็นใส่กรอกไปแล้วใส่กรอกมัดมัดเลียแมันบ่ลูกแม่นบ่
เนี่ยทุกคนเล็กน้อยเนี่ยกำลังสิปล่อยกำลังสิบืนไปมิแต่สิบืนไปเจ้าสิไปใส่ เด็ก เหมือนพ่อมากเลย
แน่หนูเห็นไหม เห็นป้าแป้งจะกินน้ำกับป้าแป้งอ่ะพอบอกไม่ใช่ของเด็กกินไม่ได้เขาก็ไม่งอแงไม่ร้องกินเห็นไหม แล้วมื้อเช้านี่นั่งถ่ากินข้าวอ่ะลูก แมวนางหันน่ะ เขาก็นั่งถ่ากินไหม
เอามาขั้นเล่นทุกคนเบิงหน้าสีใหญ่ซับหนูแล้วไปเลย สวัสดีครับ
เอิ้นเอิ้น เอิ้น
เร็วบอกพี่ๆเขาสวัสดีครับปี้ปี้ตึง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 นะ
บ่จักนั่งถ่ากินข้าวคิดเบิ่งโลด
อะไรล่ะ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 ตุ๊ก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 
เก่งส่ำใด
ตุ๊กตุ๊ก
เออ
เอ้ย เฮียเฮียเฮีย เออเออ เออ ใกล้แล้วแม่ใกล้สิว่าอันนี้แล้ว
อยากนอนอีกดิ
ไปนอนไป ไปเอ๊ะเนี่ยแม่สิพาเอ๊ะอย่างงี้เอ๊ะเอ๊ะ
ตื่น
เอ๊ะเอ๊ะ
ตอนไหนวะแม่ลืมเบิ่งนาฬิกาว่าหั่นน่ะ
ไปเอ๊ะเอ๊ะเงี้ยแตกว่ะ เด็กน้อยฮ้อน ทำไมขี้ร้อนอ่ะลูก
เรียกแล้วดี เขาเป็นคนขี้ฮ้อน เออ เออ เด็กน้อยขี้ร้อน ค่ะผม เด็กน้อยขี้ฮ้อนค่ะ
แต่ขาวมากค่ะลูกขาวมาก
ขาวมากๆเลย ขาวน้ำนมแหมเขาเป็นเด็กน้อยผิวขาวน้ำนม
เพื่อเดี๋ยวบอกแม่บอกกับกล้อง
เออยิ้มหวานๆให้แม่ๆหน่อยเร็วให้พี่ๆหน่อยเร็ว ยิ้มหวานๆสิลูก อยากนอน
ไปนอนก่อนนะครับผม
นี่ละ นี่ละงอแงสุดก็ซ้ำนี่ละ
บอกพี่ๆเร็ว ไปนอนก่อนนะครับผมพี่ๆเดี๋ยวไปนอนก่อนนะครับผม
งอแงสุดซ้ำนี่ละ
พี่ๆไลฟ์อยู่กับแม่ๆนะ ไลฟ์กับแม่ๆนะ เด็กไปนอนก่อนนะบ๊ายบาย
เออเนี่ย คันให้เครียดคักก็นอกจากว่าสิเครียดให้เฮาเฮ็ดให้เพิ่น
อ๋อ
ตกใจหรือหยังเสียจังสิให้แฮง เออเออ ไปไป
ไป
ไปลูก
นอนกับยาย
โอ้ลูกอิ่มแล้วลูกไม่กินอีกนะ เนาะ เอ้ยยังไงลูกค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ฮัลโหลโตมากใช่ค่ะโตเลย โตเร็วมากเลยนะ นั่งหมุนจึงเย็น
ลูกนอนเลยนะลูกไม่ต้องกินนมแล้วนะกินทั้งข้าวทั้งนมนั่นน่ะ ตื่นมาก็กินนมเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคนยังไม่ได้แต่งหน้าเลย เด็ก
ตื่นมาก็กิน เดี๋ยวพุงจะแตกเพราะว่าทั้งกินข้าวทั้งกินนมไง
แม่ ว่าไงบ้าง
ไป นั่งอยู่ไหม คุยกับพี่ๆอีกไหมลูก
นั่งมา พี่
นะ
เบื่ออัน location เก่าซื่อๆเนี่ยนะ
อันนี้
นี่อยู่ได้แล้ว
ยังกินมาทันหมดเลยเนี่ย
คาโลอยู่ไหนคาโลอยู่ไหน อยู่ไฟเบอร์แม่ส่งกี่โมงหมายถึงว่ายังไงเอ่ยสั่งแต่วันไหนคะ ถ้าสั่งเมื่อวานนี้ช่วงแบบบ่ายสองก่อนบ่ายสองอะไรเงี้ยคือส่งไปแล้วนะคะ ส่งไปแล้วแล้วก็รอขนส่งได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดสั่งวันนี้ก็ส่งวันนี้ค่ะสั่งวันนี้ได้ส่งวันนี้เลยพรุ่งนี้คือถึงเลย เดี๋ยวแม่เอาห่อใหญ่ให้เล่น ชอบมากไฟเบอร์แม่เนี่ยอะ เมื่อวานห่อใหญ่ออกไปเยอะมากค่ะพี่ๆส่วนใหญ่มีแต่ห่อใหญ่ออกเลยเดี๋ยวนี้ ออกดีมาก แตกแตนสุดๆเลยห่อใหญ่จะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวห่อใหญ่เราก็จะไม่ได้ผลิตแล้วนะต่อไปเราก็จะขายแต่ห่อเล็กนะคะ ช่วยเรื่องการขับถ่ายพี่ๆไฟเบอร์ ยังไงลูกอาเล่น ใช่ มันดังแก๊ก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 ใช่ไหมครับฮะ แม่อยากเอาอันนี้ออกให้ลูกจริงๆเลย ออกไหม ฮะ อ้าว ตกเยยใครทำอ่ะ ฮะ น้องชื่อคาโลครับ ทำไมเลิกผลิตห่อใหญ่มันเป็น limited ค่ะพี่ๆทั้งแบบห่อใหญ่มันถูกมาก หรือว่าเราจะขายห่อเล็กให้หมดแล้วผลิตแต่ห่อใหญ่ <laughs> ยังไงดีคะโลลูก เราจะเลิกผลิตห่อเล็กหรือเราจะเลิกผลิตห่อใหญ่ ฮะ โอ้อย่างนั้นเลยใช่ไหมเดี๋ยวแม่ลองคิดดูก่อนนะ ทานดีมากค่ะไม่ปวดบิดสั่งมา2 รอบแล้วขอบคุณค่ะ ช่วยแม่ขายของเก่งมาก พี่ๆใครมีใครเคยกินแล้วบ้างไหมคะเป็นยังไงบ้างมีลูกค้าใหม่ที่เพิ่งสั่งไปแล้วก็ รีวิวให้ไหม มีรีวิวแบบฉ่ำๆไหมจ๊ะ กินแล้วมันเป็นยังไงทุกคนตัวนี้ช่วยเรื่องการขับถ่ายดีมากเมื่อคืนหนูถ่ายเมื่อเช้านี้หนูถ่ายรอบเดียว ถ่ายรอบเดียวก็คือจบเลยนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้กินอะไรเยอะแยะ ออกดีออกหมดออกเกลี้ยงแล้วก็หนูทำไฟเบอร์ให้ไม่บิดไม่จูดค่ะพี่ๆเหมือนพ่อมาก นางแปะแปะแปะอีก เออ จริงจังมากเลยลูก ไปไหน
ขายที่ลูกหนูพูดยัง พูดขายของยังครับผม พูดยังครับลูก เอาขายยังไงขายไฟเบอร์ขายยังไงครับ
สีนอนแม่
เนี่ย
ไปนอน
คันทานี่คืออยากนอนหลดเนี่ย
ไป แม่รู้แหละ
คันทานี่
ห่อใหญ่ดีค่ะได้เกือบเดือนแล้วก็ราคามันดีไงพี่ๆราคามันถูกมาก
โอ้ยโอ้ยมันบ่ไหวแล้วยายอุ้มบ่ไหวแล้วเนี่ย
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ
ใครอึ้งลึงแล้วเนี่ยว้ายใครอึ้งลึง